สวัสดีครับ SHOWCASE วันนี้ผมอยู่กับโปรเชอรี่ที่สนามกอล์ฟเลควูดนะครับซึ่งก็อยู่ใกล้ๆตรงบางนาตราดนี่เอง วันนี้ในส่วนของการพูดคุยกันในช่วง SHOWCASE ก็จะเป็นเรื่องของ grip นะเนื้อหา
เยอะแยะเลยค่ะ grip <chuckles>
นี่มีทั้ง driver มีทั้งเหล็ก สิ่งที่ความน่ารักมากของเชอรี่แล้วก็สามีเชอรี่ที่เตรียมมาเนี่ยโปรแทบเนี่ยว่าอุปกรณ์พยายามให้คล้ายกันมากที่สุด มันจะได้มีการเปรียบเทียบกันได้
ค่ะ ใช่ พยายามให้ต่างอยู่จุดเดียวเลยก็คือ grip
ก็คือในมือผมนี่ก็เป็นเหล็ก 6 ซึ่งก็ใบเดียวกันเลย แล้วก็ต่างที่ grip อันนู้นคือ driver
การน้ำหนักเท่าพยายามให้เท่ากัน ความยาวเท่ากัน หลอบลายวัดมาเป๊ะเท่ากัน
โอเค
ต่างกันที่ grip ค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลอง 3 สถานการณ์แล้วกัน สถานการณ์ตอนนี้เรามาเริ่มกันที่ driver ก่อน
ค่ะ
นะครับ ในกรณี driver ไม่จำเป็นต้องมี 2 หัว เพราะ driver สมัยนี้สามารถจะถอดหัวได้ เปลี่ยนแค่ก้านพอโอเค
ประกอบง่ายๆ
นี่ประเด็นหลักของ grip ที่เราจะพูดถึงคือ
คือจะมา test กันค่ะ มาทำแบบทดสอบกันค่ะพี่เจว่า grip ใหญ่กับเล็กเนี่ย ซึ่งตอนนี้จริงๆมันต่างกันเยอะมากเลยนะ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นชัดหรือเปล่า อันนี้ใหญ่มาก อันนี้น่าจะประมาณ standard regular จะมาดูกันว่าถ้าเชอรี่ลองตีแล้วเนี่ย อันเล็กกับอันใหญ่เนี่ย ผลลัพธ์ออกมาเป็นไง แล้ววันนี้เรามีเครื่อง Foresight
มาดูด้วย
มาดูตัวเลขด้วยแล้วก็
โอเคแต่ว่าโดยหลักการแล้วกัน โดยหลักการก็คือว่าทำไมเราต้องคุยกันเรื่อง grip และความพอดีของ grip ก็คือว่าถ้าดูโอ้เรานี่เราต้องอยู่ห่างกันใช่ไหมเนี่ยแต่ว่าลองเทียบให้คนเห็นก่อนแล้วกันว่ามือ
<chuckles>
ขนาดมือเนี่ย มือคือท่านหน้าจอแล้วกันนะ
<chuckles> ครึ่งหนึ่ง
มือใหญ่ไม่เท่ากัน นิ้วยาวไม่เท่ากันเนี่ย เป็นไปได้ยังไงที่คนนี้กับคนนี้จะใช้ grip อันเดียวกัน
แล้วรู้สึกถนัดแล้วเหมาะสม
เพราะฉะนั้นมันเป็นความเป็นไปได้ว่าขนาดของ
ถูกต้อง
grip มันก็ต้องพอดีมือเชอรี่ แล้วก็พอดีมือพี่เจ
ใช่ค่ะ
ถึงจะใช้งานได้ดี
ถูก แล้วก็ต้องเหมาะกับวงสวิง
ถูกไหม
แนวไม้ของคนคนนั้นอีก เพราะฉะนั้นก็ต้องมา test แหละว่าอันไหนเหมาะสมกับเราที่สุด
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันเป็นชุดแรกของการเล่นกอล์ฟของเรา อาจจะยังไม่ต้องซีเรียสมากมายไม่เป็นไร
ค่ะ
เพราะมันเป็นชุดโปรโมชั่นซื้อยกชุดเลยอะไร แต่พอเราเริ่มตีเป็น เราจะต้องให้ความสำคัญกับตรงนี้ละนะครับ หรือจะให้กับชุดแรกเลยก็ได้นะ ไม่ได้ว่าอะไร ความสำคัญที่ว่านี้ grip เนี่ย ถ้าเป็น grip ที่เราไปซื้อต่างหากมาใส่
ค่ะ
มันจะมีขนาดของ grip ด้วย
ถูกต้อง
ขนาดของ grip ซึ่งตัวนี้น่าจะบ่งบอกไหมตรงท้าย grip เหมือนจะมีเขียนไหม
มันจะอยู่ข้างในค่ะอันนี้น่าจะเป็น
บางอันจะมีเขียนโนบางอันจะมีเขียนตรงนี้
แบบ standard เลย
โอเค เพราะถ้าเกิดว่าคนละไซส์โดยสิ้นเชิงเนี่ย มันจะเขียนเลยว่า mid size over size อะไรเงี้ยบางทีมันจะเขียนเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็หมายความว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของ grip ทำมาโดยเนื้อยางไม่เท่ากัน
ถูกต้อง
ขนาดต่างกันโดยสิ้นเชิงตั้งแต่ต้น
ค่ะ
แล้วอาจจะมีการประกอบโดยที่มีการพันเทป
อันนี้พันมา5รอบ <chuckles>
อันนี้อาจจะเป็น
ใหญ่อ้วนเลย
อีกวิธีหนึ่งคือ grip ไซส์เดิม แต่พันข้างในหนาไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ
อันนั้นก็ทำให้ความแตกต่างของ grip เกิดขึ้นได้
ใช่
มันอาจจะมีทั้ง2 combination เลย
ถูกต้อง
นะเดี๋ยวเราเริ่มที่ driver ก่อนแล้วกัน
ได้ค่ะ
จะได้ลองของจริงด้วยเลย ตอนนี้อันที่เสียบอยู่กับไม้คือเล็กใช่ไหม
ใช่ค่ะ แบบธรรมดา
โอเค ธรรมดาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลองอันใหญ่
ได้ แล้วมาดูกันว่าเป็นยังไง
โอเค
เดี๋ยวเรามาลองสักไม้ละ3ลูกแล้วดูเฉลี่ยกันดีไหมคะพี่เจ
อันนี้ตัว grip เล็กก่อนนะ
ค่ะ
ไซส์ปกติก่อน
อันนี้คล้ายกับที่ตีอยู่แต่แค่หัวเนี่ย <laughs> ไม่ใช่หัวเดิม
ด้วยสายตาดูแล้วปกติของเชอรี่คือเป็นภาพที่คาดว่าจะเห็น
อันนี้ draw หนักอะพี่เจ draw 3ลูกเป๊ะ
shape เดิมรู้สึกมันจะ draw ขึ้นเรื่อยๆนะแต่
นั่นน่ะดิอันนี้น่าจะเป็นเราแล้วล่ะพี่เจไม่ใช่ grip นะ
อันนี้อาจจะเป็นอาการเหนื่อยอาการอยู่ดูข้อมูลไปพลางๆเดี๋ยวพี่เปลี่ยนนี่ให้
<laughs> โอเค
เปลี่ยนหัวถูกไหม
จับครั้งแรกกับพี่เจต่างเลยค่ะ feel ใหญ่มากแล้วก็พอ สวิงอ่ะจะรู้สึกว่าหัวเบาลงเนาะเพราะพอ
เนี่ยประเภทรู้เยอะ ประเภทรู้เยอะมาเอา theory
ไม่มัน feel จริงๆเดี๋ยวพี่เจมาลองตี
เวลาลองของพวกนี้นะ
ให้ลองไปเลย
มันต้องแบบยื่นไม้ไปแล้วตีเลยไม่ต้องไปสนใจว่ามันสเปคอะไร
โอเค หวดแล้วนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเธอดัด
เลี้ยวซ้ายน้อยลงแล้วนะ
อาจจะกลายเป็นถูกโลกกันก็ได้นะบอกก่อน
แต่ไม่ไหว
ถ้าดูแต่เฉพาะผลงานเนี่ยนะ ไอ้กริปใหญ่อันเนี้ย กับเธอเนี่ยมันดูดีกว่า
เอ้ยอะ เฮ้ย
โอ้ยดีกว่าชัดเจน
เฮ้ยมันดี
ดีกว่าชัดเจน เข้าที่ร่มดูตัวเลขเลยมันนี่มาดูนี่เลย
<laughs> เปลี่ยนไม้เลยค่ะ
Ball Data เดี๋ยวซูมให้ดู
อ่ะ
เซตแรกจะออกซ้ายหน่อยหนึ่งเส้นแดง
ตรงเป๊ะกับที่เห็นด้วยสายตาเมื่อกี้
ถูกต้องเซตที่2ก็จะค่อนข้างตรงหรือ อาจจะมีลูกหนึ่งที่ขวาแต่ถ้าพูดเพื่อเปรียบเทียบคือขวากว่าเดิม
ค่ะ ขวาขึ้นกว่าเดิมอ่ะ
ขวากว่าเดิมทีนี้ พฤติกรรมคนนี้ธรรมดาติด draw
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม้ที่ช่วยให้เขา draw น้อยลง หรือตรงหรือออกขวา
อืม คือ
มันคือแนวโน้มที่ดี
อ่ะ
เพราะถ้าเอาไม้ที่มีการเพิ่มศักยภาพการ draw เข้าไปในมือเขายิ่งไปกันใหญ่เลยคราวนี้
มันจะมีลูกบางทีติดฮุกละ
คือคนรออยู่แล้วแล้วไม้ติดฮุกไม้ติดรออย่างนี้ไปกันใหญ่ มันมีข้อมูลที่เปรียบเทียบระหว่าง2อันอันนี้ mark ไว้
<laughs> ค่ะ
ก็เพื่อให้ดูออกว่าเป็น driver กับไม้ 2นะครับจริงๆแล้วคือ
อ่ะค่ะ
driver ตัวเดียวกัน
ค่ะ
เพียงแต่ว่าคนละก้าน
อ่ะ
speed พอๆกัน 88.9 88.8 ไม่มีอะไรนะแล้วก็
อืม
path ก็พอกันก็คือ ลบ
แนวไม้
2.1 กับลบ 2.6
โอเค
ไม่ต่างมากมาย
ที่ต่างน่าจะเป็นไอตัว
ได้
spin ที่เลี้ยว spin axis เลี้ยวใช่ไหมคะพี่เจ คือเลี้ยวซ้ายน้อยลงแน่นอนเลย
ใช่ เลี้ยวซ้ายน้อยลงแน่นอนไอ้นี่ก็ต่าง Dynamic Loft
อืม
เวลาตี draw ส่วนมากแล้วมันก็จะต่ำกว่า
อ่า
เวลาตีตรงหรือตี fade มันก็จะโด่งขึ้นถูกไหมนี่ไง 17.7 กับ 19.2 ตัว 2 คือโด่งขึ้นประมาณ 2
ไปเป็น launch angle ก็ต้อง ไม้เนี้ยไม้ grip ใหญ่เนี้ยออกไปลูกโด่งกว่า
ใช่ โด่งกว่า
เพราะฉะนั้นน่าจะ carry ไกลกว่านิดนึงไหมพี่เจ
ก็ถ้าดูโอ้โหนี่เป็นห่วงระยะจังในท่าทาง
<laughs>
จะเอาระยะด้วยใช่ไหม
อันนี้บอกก่อนนะคะ นี่ไม่ใช่ไม้ที่เราถนัดนะคะ
คือในเมื่อ club speed มันเท่าเดิมแต่ launch angle มันสูงกว่าเดิม
อ่า
carry มันก็ต้องดีกว่าโดยเฉพาะยิ่งกอล์ฟหน้าฝนเนี่ย
อืม
น่าจะมีประโยชน์อยู่
สำคัญใช่แล้ว
ถูกไหมดิวก็จะ carry ได้ไกลขึ้น
หลาสองหลาก็โอเคนะ
เอาหมดใช่ไหมตรงสุดท้ายแล้วแล้วก็ตีอย่างที่เห็นเนี่ย face to path ของเดิมลบ 0.1 อันนี้เป็นบวก 1.5
Face to path คือหน้ามันเข้ามาปิดกว่าแนว
เมื่อเทียบกับแนวแล้วหน้าเนี่ยนะตอนของเดิมมันปิดหน่อย
อ่ะ อ่ะ
ลูกที่2หรือไม้ที่ใหญ่มันไม่ปิดแล้ว
เออแสดงว่าไปในทิศทางที่ดีขึ้น
มันเปิดด้วยซ้ำมันเปิดด้วยซ้ำ
โอเค
นะครับแต่โอเคถ้าเทียบกับ target ถ้าเทียบกับเป้าหมาย
ค่ะ
อันเดิมเนี่ยเท่ากับปิด
อืม
2.2 อัน grip ใหญ่ขึ้นเท่ากับปิด 1.1
อืม ปิดน้อยลง
น้อยลง
โอเค
หารครึ่งเลย
ก็ถ้าในมุมมองของโค้ชวันนี้
ไม้ grip ใหญ่
<laughs>
มาในแนวทางที่น่าจะดีกว่า
อืม
แต่เราก็ต้องคุยถึงเรื่องความรู้สึกของ player ด้วยเพราะเธอจับปุ๊บเธอบอกโหไหวเหรอ
ถูกต้องค่ะ
มันไม่แน่มันมี2อัน
ค่ะ
1มันอาจจะต้องจูนให้เธอไหวกับอีกทีหนึ่งคือพอข้อมูลมันดี
อืม อ่ะ
บางทีเขาไหวเองครับ <laughs> บางทีเขาไหวเองครับเพราะเขาอยากได้ผลลัพธ์ที่ดี
ใช่อะไรที่มันดีเราโอเคหมด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอไหว ทีนี้ต้องไปลอง experiment ว่าใหญ่ขึ้นทั้งอันหรือใหญ่ขึ้นแค่มือเดียว
ใช่ เพราะอันเนี้ยพันมาให้มันเวอร์อะพี่เจ คือ5ชั้น 5 ตลบมันใหญ่ขึ้นเยอะอะ
อาจจะน้อยกว่านั้นนิดนึงไม่แน่
ใช่แต่ว่าต้องการให้เห็นภาพมากกว่าว่ามันต่างกันยังไง
โอเคโอเค
แล้วเราก็เห็นจริงๆ
ใช่
ชัดเจน
อ่ะไปลองสถานการณ์ที่2กันต่อ โอเคคราวนี้เปลี่ยนสถานการณ์
เป็นโค้ชค่ะ
ผมเป็น player บ้างเหล็ก2อัน นะครับนี่คือเหล็ก6ทั้งคู่เหมือนกันทุกอย่าง เหล็กใบเดียวกันน้ำหนักเท่ากัน การเดียวกัน ต่างกันแค่ size grip
ถูกต้อง แล้วก็พยายามทำ lob line ให้ตั้งเท่ากันเลย จะได้ วัดได้แน่ชัดเลยว่าเป็นเพราะ grip แน่นอน
โอเคมา
ดูดีอ่ะพี่เจ carry 167 ซึ่ง
ก็สำหรับเหล็กเบรกก็ประมาณนั้นแหละ
โอเคนะพี่เจเหล็กเนี้ย ซ้อมทำไมเนาะ
ฮะ
carry 170 ค่ะพี่เจ
เอ้ยมันอาจจะยังเหลืออยู่ในใจเอ้ยเหลืออยู่ใน
speed โอเคเลยอ่ะ
ตัวตนบ้างก็ได้
สม่ำเสมอมากค่ะพี่เจ
พอได้ไหม
167 170 167
เฮ้ยเอาจริงเอาหมดนะเนี่ยอ่อนนะเนี่ยทำเล่นไป ได้พัดนะเนี่ย
ดีนะ โอเค ทีนี้ลอง grip ใหญ่โดยที่ยังไม่คิดอะไรนะ
ยังไม่คิดอะไรครับผม
โค้ชได้กล่าวไว้ค่ะ <laughs>
ไม่เพราะถ้าคิดแล้วพยายาม
เดี๋ยวมันจะปรับอะไรในสวิงนี้
ไป ถูกเพราะฉะนั้นหน้าที่เราในเมื่อลองไม้เราก็ควรจะทำเหมือนเดิม จับถนัดมือขึ้นนะเนี่ย เฮ้ยมันไกลขึ้นนะ
ระยะดีขึ้นค่ะพี่เจแต่ทิศทางอันแรกอะเป็นกลุ่มเป็นก้อนมากกว่า
สำหรับพี่อ่ะ เออใช่
อ่ะเดี๋ยวมาดู compare กันเนาะ
อันแรกดีเข้าที่ทางเดิม อันนี้รู้สึก เหมือนจะ
ระยะมาแต่ว่า
พี่เล็งไปทางนั้นป่ะเนี่ยพี่คิดมากละ
<laughs> ยังไม่ บอกว่าน้องอย่าคิดมากนะแต่พี่คิดเองใช่ไหม
ไอตอนเป็นโค้ชมันพูดง่ายไงพอตอนเป็น player ปุ๊บ
คือพี่เจตีอัน grip ใหญ่ก็คืออันที่2ที่เราลองไปเมื่อกี้ค่ะไกลขึ้น
ครับ
carry นะไกลขึ้น7หลา
วงเดิมไกลขึ้น7หลาเลย
ใช่แค่เปลี่ยนไม้เลยนะคือจาก 170
เดี๋ยวนั้น ไม้ยาวเท่ากัน
ถูกต้อง
เหล็กองศาเท่ากันน้ำหนักเท่ากัน
ใช่ ถูก
ต่างแค่กริปใหญ่ขึ้น
งงเลยเนี่ย <laughs> อีกเรื่องหนึ่งพี่เจคือความตรงคือจริงๆแล้วที่เมื่อกี้เราเห็นนะคะผลลัพธ์ของอัน
ก็มือเบลเลอร์ขนาดนี้
grip อ้วนกว่าเนี่ย grip ใหญ่กว่าเนี่ยมันอาจจะ ดูตรงไปซ้ายธงนะ
ดูด้วยสายตามันซ้ายของธงใช่
ดูใช่ค่ะแต่ถ้ามาดูตรง spin side spin เนี่ยมันบวก 0.0 เลยนะเฉลี่ย
อ๋อคือตรง
คือมันออกไปทื่อใช่ค่ะออกไปค่อนข้างทื่อ
คือเล็งไปตรงไหนตีไปตรงนั้น
ใช่ถ้าเทียบกับอันเล็ก มันจะติดบวก3องศาก็คือมันจะ
ติดเฟด
ใช่ค่ะติด fade มันก็เลยไม่ fade เข้าธงไง
grip ที่ใหญ่กว่าสำหรับพี่เจ
ถูกต้องค่ะสำหรับพี่เจในเคสนี้
grip ที่ใหญ่กว่า ตีไกลขึ้นและตรงด้วย
ถูกต้องไกลขึ้น7 หลา
ในขณะที่ตัวนี้สั้นกว่า7หลาแล้วเฟดหน่อยนึง
คือตัวเลขพี่เจเห็นชัดมาก face to target ก็คือหน้าไม้นะคะกับ face to path เนี่ย face to target เนี่ยบวก 7.8 องศา
ฮะ
อันเล็กนะซึ่งมันถือว่าเป็นเลขที่มันห่างจากศูนย์มาค่อนข้างเยอะอยู่นะอ่ะ
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
face to path อันเล็กบวก9บวก 9.2 เพราะฉะนั้นคือ
โอเคเยอะมาก
ไอตัวเลขพวกนี้เราต้องการจะตบให้มันใกล้เคียงกับศูนย์เนาะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าสวิงอย่างนี้ด้วยตัวเลขนี้ให้โค้ชดูเพื่อแก้วงโอ้โหแก้กันมันเลยอะเพราะมัน7องศา9องศาแก้กันหน้ามืดเลย
เราก็อยากจะตบให้มันแบบไม่เกินสัก3สัก4มันก็ถึงจะโอเคแต่พอเปลี่ยนเป็น
โอเคโอเคโอเค
grip ใหญ่เนี่ยตัวเลข face to target จาก 7.8 ลดมาเหลือ
หุย
1.9 ลบ 1.9 อีกทางหนึ่งด้วยซ้ำแต่ว่า1ไม่เกิน3องศามันถือว่าโอเคมาก
โอเคโอเค
face to path เหลือลบ 0.7
โค้ชตกงานครับ
เป็นเลขที่น่าพอใจอ่ะพี่เจ
โค้ชที่จะแก้วงผมตกงานเรียบร้อยแล้วครับผมไม่ต้องเปลี่ยนวงครับ
ตรงขึ้นไกลขึ้น ไม่รู้จะยังไงต่อ <laughs> ไม่รู้
น่าจะเกี่ยวกับ
ตัดสินใจอะไรต่อ
เปลี่ยนนี่ฮะกิฟจะรออะไรอยู่ล่ะฮะไปดูพัตกันต่อเลยครับเพราะว่าผมข้องใจเรื่องพัตเตอร์อยู่เหมือนกัน
โอเคค่ะอันนี้คือจบแล้วใช่ไหมพี่เจคือโซ
ยังเหลืออีกหนึ่ง ซื้อแล้วเนี่ยซื้อไม่คืนด้วยจับเอาไปก่อนนอน เรามาทดลองเรื่องต่อไปคือเรื่องพัต ซึ่งถ้าดูเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
พัตเตอร์ของลี่พัตเตอร์ของเจ สอดคล้องไหมระดับความสูงมันพอกัน
อ๋อนึกว่าของพี่เจอันเล็ก
ลี่เจ <laughs> เปล่าอันนี้คือที่พี่เจใช้อยู่
ค่ะ
อันนี้คือลี่เตรียมมา
ใช่ค่ะ อันนี้คือที่เชอรี่ใช้ปัจจุบันแต่ที่เตรียมมาเนี่ยคือจะให้ทดลองแบบชัดเจนอีกก็คือเอาหัวเหมือนกัน
โอเค
ก้านความยาวเท่ากัน ต่างกันที่ grip ก็คืออันเนี้ยธรรมดา อันเนี้ยเป็น super stroke ที่มันแบบนี้
โอเค
ใหญ่ๆหน่อย พัตเตอร์เนี่ยจะถาม feel คนพัตมากกว่า ให้พี่เจลองพัตไกลดูน้ำหนักละกัน
ได้
โอเค
โอเคเดี๋ยวถ้างั้นไปทางนู้น
โอเค
อันแรกคือ grip เล็กก่อน
ค่ะ
ไม่มองผลงานด้วย เดี๋ยว bias แต่ลูกสองน่าจะไกลกว่าหน่อยวะ
ลูกสองไปชนลูกแรกพอดีเลยพี่เจ
นี่ไง
สม่ำเสมอเดี๋ยว
ผมบอกแล้วผมพยายามไม่ขี้โกงผมพยายามทำใจว่าทำเหมือนเดิม
เกาะกลุ่มมาก
ไม่หันไปดูด้วยซ้ำ <laughs> เหมือนจะเบาเลยสุดท้ายเนี่ย
ค่อนข้างเกาะกลุ่มมากอะพี่เจ
สุดท้ายเบาไปนิดนึงยั้งไปหน่อยครับ
แต่อันเนี้ย
แต่มีความแตกต่าง
ใช่แต่แค่อยากจะรู้ feel ของพี่เจมากกว่าว่าจับแล้วอันไหนมันเข้ามือเพราะอย่างที่บอกพัตเตอร์เนี่ยมันค่อนข้าง อยู่ที่ความชอบส่วนตัวถ้าเป็นส่วนใหญ่
คือถ้าพูดถึงจับแล้วถนัดมืออันใหญ่กว่าถนัดมือกว่าแหละ
อ่ะ ค่ะเพราะมันก็ใกล้เคียงกับ grip ปัจจุบันพี่เจด้วยเนาะ
ใช่แต่พี่มีความรู้สึกว่าหัวเบา
อ่า
นิดนึงคืออันนี้ขอเรียกสมมุติว่ามาเกาะแล้วกันนะ
<laughs>
ชุดเล็กกับชุดใหญ่เนี่ย ความรู้สึกของการให้นะ
ค่ะ
เท่าเดิม
แต่ในเมื่อพอ grip มันหนักขึ้นใหญ่ขึ้นน้ำหนักหัวมันเลยดู หวงเบาลงไปนิดนึงถูกต้องถูกต้อง
มันกลายเป็นว่าพัดด้วยตัวนั้นระยะออกมาไกลกว่าหน่อยนึง
อ่า
เพราะฉะนั้นต้องไปลองกันเองนะครับแต่ว่า เมื่อจับถนัดแล้ว
อ่ะ ค่ะอาจจะต้องไปทำน้ำหนักที่หัว
อย่างตอนนี้ ถ้ากลับไปที่เดิม
ค่ะ
ด้วยความรู้ใหม่แล้วว่าเฮ้ยฉันพัดสั้นไป3หลา
อ่าต้องเอาใหม่
คราวนี้ก็คือคราวนี้เราไม่ทำเหมือนเดิมละ เราทำเพื่อผลงานที่ดีขึ้น
อ่ะ
เรารู้ตัวแล้วว่าเฮ้ย ถ้า feel เมื่อกี้มันจะสั้นนะเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยน feel
อืม
เกาะกลุ่มถือว่าใช้ได้
ค่ะ
แต่ดูดีกว่าเดิม
อืม
เพราะว่าขึ้นมากกว่าเดิม
ถูก เหมือนอยากให้น้ำหนักไปเท่าเดิมแต่เราต้องพัดออกกว้างขึ้นแรงขึ้นนิดนึงด้วย
ใช่
grip นี้
คือรอบแรกเนี่ยผมบอกเลยสิ่งที่ผมทำก็คือผมกำหนดระยะไว้
ค่ะ
ว่าผมจะขึ้นแค่ไหน
อ่า
งั้นพัตเตอร์2อันผมขึ้นเท่ากัน แต่พอผมเห็นแล้วว่าอันนี้ผมขึ้นมากขึ้น
อ่า
feeling ของการจับถนัด โอเคมาก
อืม
แค่ต้องทำความเคยชินกับการให้น้ำหนัก ที่แตกต่างจากอันนู้นเท่านั้นเอง
ถูกต้องถูกต้อง อาจจะต้องถ้าพี่เจลองพัดไปสักพักแล้วชอบ grip นี้อาจจะต้องไปทำหัวพัตเตอร์ให้มันหนักขึ้นแปะตะกั่วหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ move ไปในทิศทางนั้น
โอเคโอเคก็คือถ้าเกิดว่า คุณเอาพัตเตอร์คุณ
อ่ะ
ไปเปลี่ยนเป็น grip ใหญ่ขึ้น
ค่ะ
อาจจะไม่แปลกถ้าคุณพัตสั้นลงกว่าเดิมหน่อย
ถูกต้อง
จนกว่าคุณจะจับทางมันได้แล้วก็ชดเชย
ถูกต้องค่ะใช่ จะชดเชยเองก็ได้หรือว่าจะไปแปะให้มัน
หนักขึ้น
swing weight เท่าเดิมเลยก็ได้
ก็จะเริ่ม
ได้หลายวิธี
ขบวนการแต่งสิ่งเหล่านี้แล้วโอเคขอบคุณค่ะนี่อุตส่าห์เขาลงทุนมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ โอเค
เขาไปหามาให้เนี่ยพัตเตอร์
หายากนะเนี่ย
เหมือนกันเลยอ่ะคือแบบมัน
จะได้รู้เลยว่าต่างที่ grip อย่างเดียว
คือมันต่างที่ grip มันไม่ได้ต่างที่พัตเตอร์เพราะพัตเตอร์ตัวเดียวกันต้องขอบคุณ เชอรี่และฝากขอบคุณพี่ที่แท็บด้วย
ได้ค่ะ
นะครับที่อุตส่าห์จัดสรรมาให้นะครับให้เราได้
ที่บ้านเขามีเยอะพี่เจ <laughs> ที่บ้านมีเยอะค่ะส่วนใหญ่ก็แอบ
ฮะ เธ
จิกมาจากเฮีย
อไม่มีสิทธิ์ไปต่อว่าเขาแล้วเพราะว่าสิ่งที่เขาทำไว้เนี่ยได้เป็นประโยชน์ต่อคนดู
<laughs> ดีถูกต้องค่ะเดี๋ยวฝากไปขอบคุณค่ะ
เห็นไหม <laughs> ขอบคุณเลควูดคันทรีคลับด้วยนะครับอำนวยความสะดวกในการถ่ายทำของรายการทีออฟตอนนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามครับ
ช่วง SHOWCASE สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง